ไอ้บอสก็สิมาหลังๆอีหลาสิมาแต่หัวค่ำอยู่ฝากแม่นครับฝากเบิ่งข้างหน้าเพิ่นนี่นี่ครับทีมงานท่านชลบอปพลเพิ่นเบิ่งหม้องจอดให้ลูกสาวแล้วทางหน้า
จอบคิวให้อุ้งอิงเลยมันบ่สุดยอด
ครับ พร้อม เป็นงานหยังครับมื้อนี้ฉลองนี่แม่นบ่ฉลองพุทธโสธรจำลองครับนี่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 
อันพ่อใหญ่หนวดมาฝากอันของไว้นี่บ่
นี่ฉลองพุทธโสธร
พี่ซอกินอะไรไหม
ผมอยากกินหมักโมไหมครับ
เอาเลย
กินเย็นๆเพราะว่ากินไอ้กิ๊กตำบักหุ่งให้กินน่ะโอ้โหวายท้องเลย
แซ่บไหมเท่าไหร่สองอย่าง
แซ่บรสชาตินี่แซ่บ
สองอย่างละค่ะหัวหน้าสองอย่างหกสิบบาทค่ะ ลูกสาวพ่อไหนมาก
กำลังมา
อืมโอเคสุดยอด
นี่เด้อ
เออห้าสองเจ็ดโอ้เจ็ดโอ้อันนี้เราบอกดีด้วยนี่เจ็ดห้า
ก็ถือเลยบ่
เจ็ดห้ามาแล้วเจ็ดห้าถูกบ่เอออืมอืมอืมสองเก้าเจ็ดเออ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 หนึ่งเก้าอืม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 ครับได้
ใช่มาเลยค่ะสวัสดีค่ะมาได้นั่นคือบ่คือ
ครับ
ตัวจริงยังรอเนาะตัวจริงรอ
บัดนี้คือจอยขึ้นเออ
ม
บัดอยู่ในหันคืออ้วน
ีแทบช็อกเอาหันหน้ามาทางนี้นี่
ฮะ
ป้าแทบช็อก
บ่มี จอยหย่อนว่าบ่มีซื้อเลขบ่ถือบ่มีเงิน
อ้วนคือว่าสื่อหลายอยู่เจ็ดสองอูยังให้อยู่บ่แม่นบ่
ให้ก็คอยให้ซีโตผมให้มันได้ลดกัน
เหรอ
สองเจ็ดศูนย์เก้า
เราบ่ซื้อติ
บอก
คือกันนั่นล่ะ
ไปซื้อป้ายแดงห้าแดงนะ
ตัวจริงรอเนาะแต่อยู่ในแต่นี่
บอก
เราคืออ้วนเบิ่งอ้วนมาตัวจริงคือรอจอ
บอก
อืม
ยผอมรอดีวะนะบ่คืออยู่ในนี่เด้
มันคือในโทรศัพท์
นะ เออในโทรศัพท์เบิ่งแล้วอ้วนไหม
โทรศัพท์เขาแกล้งคอยคอยผู้ดีกระดอ
เนาะอุ้ย
มาถอน้ำมะพร้าวหน่อยอยากกินแล้ว
รอพอดี
เออเอาแม่ขายของนี่เดี๋ยวไปน้ำ
มีลูกชิ้นมีปลาหมึกย่างเด้อมีก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปอุดหนุนไปอุดหนุนครับ ไปน้ำหมอลำหรือแม่นเขาขายอยู่บ้านนี่
ขายของเขาเองร้านเขาเองค่ะบ่ได้หมอลำ
ครับผมครับผมครับผม
จ้า
นี่น่าใจพี่ซอสได้ยัง
พ่อกันใส่
เดี๋ยวแตงโมอยู่นี่ค่ะ
พ่อกันชัยเอฟ
โอเค
ซี มาทักมาถามมาทวง
เอา
ขอบพระคุณนะคะ
ครับ
ไปเฮ้า
เพลงกับเพลงอ้าวเพิ่นบ่ติดดอกลิขสิทธิ์
นี่แค่ไง
ฮะ ติดติดติดแบบเปิดเลยนะ มาสเตอร์เลยนะ อืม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 เพลงโจ๊ะโจ๊ะเลย อันนี้ไข่ปิ้งไข่จีไข่ข้าวเหนียว นี่ครับ เออเข้าไปจังได๋เนาะพ่อเอ้ยเพิ่นแฮ่งกันรถออกมาอยู่ เราบ่ได้สนเลยล่ะเราไปล่ะ นี่ครับ หลวงพ่อ พุทธโสธรผมอ่านจังได๋ว่าตอนผมเข้าซุ่มผมตาผมบ่ดีเด้นี่เออ มณฑปพุทธโสธรจำลองนี่ครับ นั่นเห็นว่าเพิ่นบ่ให้เข้าคือเก่า ออกขวาไปครับ แม่นต้องเริ่มกันรถแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับแคบครับ แต่ก็ดี นี่ครับบัตรยี่สิบบาทบ้านตู้ขายบัตรมาดีแท้ สุดยอด นี่ครับ บัตรร้อยยี่สิบ
เอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นะครับ จำหน่ายแล้วคนกันไว้แล้วครับนี่กันไว้แล้ว หนึ่ง บัตรร้อยยี่สิบบาทครับ ว่า ไปแล้วไปแล้วพี่น้อง เอาขึ้นแล้วเวทีเอา จอขึ้นมาแล้ว
มันจะกินข้าวเจ้า
นี่ไหมขี้โพจนออกเนี่ยตั้ง
กันล่ะ
ไม่กินนะ นี่ครับแมวทองเอา สวัสดีครับสวัสดีครับ เออ สถานที่ถ้าหนาวก็หนาวคักเดี๋ยวนี้อยู่กลางเกาะกัน
เกือบสวย
ถังหยัง อืม เอาพี่น้องมาปูสาดนะเพิ่นไปแล้วตอนนี้
นิกกี้บ่เมื่อเลยวะ
หืม เราได้ถ่ายคลิปเนาะ ถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิปนี่ช่วงแรงๆ
อ้าว ไปกดว่างสับ
หลงสาว ปาดหม่อง เออหม่องห่มไว้หม่อง
บอสโจว่าให้กลับไปรับด่วน บอสโจโทรมาบอกให้กลับด่วน
นี่ครับ
เอาเลยเอาเลย แล้วพี่นี้เราถามมาข่อย โหเป็นหยังอ่ะ
สาดมาแล้วสาดมาแล้วครับสาดสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาหูเป็นหยังอ่ะ
สาดมาแล้ว
หูมันก็เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกาย
เออ
โอ้บักผากเอ้ยมันก็บ่เบิ่งนั่นน่ะตาแตกบ่มืดนะมึงนี่เนาะเบิ่งดีๆนะเป็นหยังห้าแดกดากเอ้ย
อืมได้แล้วคอนเทนต์หนึ่งคอนเทนต์เพิ่นได้แล้วหาแดกดาก
เอ้าถ้ามึงเป็นคนสกปรกเนาะ
คอนเทนต์หาแดกดากได้แล้ว
อาบไหนอ่ะ อาบไหนก็น้ำสระไง
ก่อน
บ่อาบอยู่วัด
อืมเร็วเร็วเร็วครับเวทีเออปิดแล้ววันนี้ปิดแล้วทั้งพุ่น
ไปอะไรชดแล้วจะซื้อเมื่อซื้อเมื่อนอนห้องหนองอยู่นี่มันรถไม่หมองจอด
พื้นที่มันแคบครับผมเล่นอยู่เกาะกลางเกาะลอยเพิ่นเอิ้นว่าเกาะลอยนะครับ
ศาสตร์เยอะมากเลยพาไปหนองงานบางศาสตร์
แล้วแล้วครับเวทีขึ้นจอผู้เดียวผู้เดียวสิลงไปกรุงเทพนี่เดี๋ยวเดินทางแรกนี่อบรมมื้ออื่นอบรมอยู่ไอ้โรงแรมแกนรังสิตอบรมฮอดยี่สิบห้าอบรมงานทะเบียนธรรมดามาฮอดแต่ไปแล้วได้นี่สิบเอ็ดโมงเที่ยงเลยว่าเอามีวงอยู่นี่เลยแวะมาหาพ่อการกันเลยนี่ล่ะอิหยังก็เพิ่นว่าเนี่ย
ใช่รถแห่ผู้ได้นอกการใช่นอก
ฮะ การใช้รถแห่
การใช่รถแห่ว่าสิ
จำผิด
เรียนนั่นอุ้งอิงอ่ะ
อ๋อที่พ่อฮักอุ๋งอิ๋งที่ไลฟ์สดให้อันมาลัยอุ๋งอิ๋งเคยเข้าเบิ่งบ่มีพ่อใหญ่อันหนึ่งอันปากเป็นๆด่าเป็นๆเคยเข้าฟังเลาบ่เลาบ่มาดอกมื้อนี้ที่ไลฟ์สดให้มาลัยอุ๋งอิ๋ง
ออกไปรถแห่
เรามักดามันบอกออกไปรถ
โอ้อันออกรถแห่พ่อเข็ม
วอละใช่หรือเปล่า
อันเอออันนั้นเข็ม
วอละใช่หรือเปล่า
บ่
เข็มเข็ม
เข็ม
เข็ม
เออ
อันนี้การใช่
อันนี้การใช้
แม่นนี่
นั่น
เอาเขาไม่ได้ไปรถแห่แหม
อืม
นั่นแหละ
อันนั้นขโมยใช่
อืม
เอ้ยว่าเอ้ยจำเอ้ยจำ
อืมแถบอืมถูกอยู่ถูกอันนั้นแม่น
จำเถือกอยู่
แม่นเออเออ
แต่ไม่ได้ไปรถแห่
แม่นแม่น
เอานี่ตัวที่มันได้แหงน
ใกล้หลายมันแหงนเด้พี่
แม่มองหันบ้าง เอามันสิว่าเห็นไก่ดิไก่ดิ
ติเอาเอาเร่งเอาดีๆเร่ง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 ให้ได้เอาพี่น้องครับฝากไว้เท่านี้นะครับเจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณที่การติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับสำหรับคลิปนี้ฝากเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ